สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่งSukhumvit 85 นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับอัปเดตยอด รอกยอดฮิตนะครับประจำปีของเราเลยนะครับกับเจ้า Gmax Wolf ปี 2021 นะครับ นี่ตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับตัวนี้คือตัวล่าสุดเลยนะครับสีทองนะครับ ทองตัดกับ body สีควันบุหรี่นะครับอย่างสวย ตัวนี้นี่ก็ผลงานเยอะมากนะครับ ตัวนี้แตกต่างจากตัวเก่ายังไง มีคนถามมาเยอะครับแตกต่างจากตัวเก่ายังไงนะครับคือชุดเฟืองข้างในนะครับเขาเปลี่ยนเป็นชุดเฟืองทองเหลืองทั้งเซตเลยนะครับจะทำให้เราหมุนเนียนหมุนแน่นนะครับ นะ feeling ในการหมุนเนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะครับก็คือเฟืองมันเนี่ยหมุนละเอียดกว่านะครับการเก็บสาย ดีครับแข็งแรงขึ้นนะครับโมเบรกมาให้เบรกแน่นขึ้นนะครับตัวนี้ เปลี่ยน knob แต่ง เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ จุดที่แตกต่างจากตัวเก่านะครับเปลี่ยน knob แต่งนะครับเมื่อก่อนมันเป็นตัวสีเงินนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสีทองเจาะรูนะครับเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับ spool นะ spool เมื่อก่อนมันจะเฉียงๆนะครับตอนนี้เราทำเป็นทรงตรงนะครับขีบสีทอง ดูเรียบหรูเลยครับตัวนี้นี่ดูหรูเลยนะครับดูเหมือนแบบเป็นอีกระดับหนึ่งไปเลยนะครับ สเตล่าก็สเตล่านะครับถือเทียบกันได้เลยนะครับตัวนี้ แต่งให้เต็มๆนะครับแขนกว้านใหญ่นะครับ เพิ่มลูกปืนให้อีก1ลูกนะครับ11หมวก1ลูกปืนนะครับตัวนี้โอ้โหโคตรโหด ลาย roller ขนาดใหญ่นะครับรองรับสาย PE นะครับแล้วก็สาย N อยู่แล้วนะครับตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะมั้งครับ ผมว่าคลิปอัดคลิป test เขาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้รอบนี้ผมได้เข้ามานะครับ2เบอร์นะครับ เพราะว่าเอามาตอบโจทย์เพราะช่วงเนี้ย ทะเลกำลังจะเปิดแล้วนะครับลูกค้าก็จองเรือนะครับใครที่ติดโควิดช่วงปีใหม่ นะไม่ได้ออกเรือนะครับช่วงนี้เขาก็กำลังทยอยเปิดนะครับให้ลงเรือกันได้แล้วนะครับก็มาซื้อกันเยอะครับเบอร์ 3,000 ก็เอาไป cast อินทรีนะครับตก เก๋าตกชะโดนะครับตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับนะ แต่ว่าถ้าใครเป็นพวกแบบสายลงทะเลจ๋านะครับแนะนำให้ซื้อเบอร์ 5,000 ไปเลยนะครับใส่กับคันสัก7ฟุต6นะครับจะสวยมากนะครับเอาไว้ cast อินทรีนะครับ cast กระมงนะครับ หรือใครที่จะเอาไป jigging นะครับใส่กับคันสัก PE 24 นะสวยเลยครับสำหรับเจ้าวูฟเบอร์ 5,000 ตัวนี้นะครับส่วนเบอร์ 3,000 ผมแนะนำให้ใส่คัน PE สัก 13 นะครับ กำลังสวยนะครับหรือว่าใครที่แบบว่าใส่คันอารมณ์เหมือนกึ่งตีเหยื่อปลอมนะครับ cast เหยื่อชายฝั่งก็ใส่เบอร์ 3,000 ก็ โอเคนะครับ มือแข็งสวายโอ้โหลืมไม่ได้ไงมือแข็งสวายนี่ห้ามพลาดเลยนะครับ รอบที่แล้วนี่ผมขายทีมแข่งสวายอย่างเดียวก็เกือบ20ตัวนะครับเรียกว่ายกทีมนะครับเรียกว่ายกทีม ก็ให้ดูความสวยกันนะครับคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่า หลักหมื่นก็สู้ไหวนะครับ อัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับ เฟืองทองเหลืองยกใหม่ทั้งเซตนะครับ spool แต่งยกใหม่ทั้งเซตนะครับ knob แต่งยกใหม่ทั้งเซตนะครับ หล่อๆเลยครับ โมเบรกให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องรอบกันนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษนะครับสำหรับเจ้าเบอร์ 5,000 นะครับ คือเบอร์ 3,000 เริ่มจากเบอร์ 3,000 ก่อน เบอร์ 3,000 นะครับ มันมีรอบเดียวนะครับ คือรอบ 5.2 ถ้าถามผมว่าเร็วหรือเปล่า 5.2 ถือว่าเป็นรอบกลางนะครับ ใช้งานครอบคลุมนะครับ jigging แล้วก็ตีเหยื่อปลอมทั่วไปนะครับ ส่วน เบอร์ 5,000 นะครับ ผมจัด weight ไม่ได้ weight นะ ขอโทษทีครับ ผมจัดรอบพิเศษมาให้นะครับ รอบพิเศษก็คือรอบ 6 นะครับ นี่รอบ 6 นะครับ ผมจัดมาให้นะครับ เพราะว่า ล็อตที่แล้วรอบ 6 มันมาน้อยมากนะครับ และทุกคนแบบโอ้โหเอาแต่รอบ 6 เอาแต่รอบ 6 นะครับ เพราะว่า สาย cast อินทรีดีมากครับ สาย jig speed นะครับโอ้โหดีมากครับ แล้วก็พวกงานแข่งสวายที่ต้องการความเร็วในการเก็บสายนะครับ ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับ และรอกก็ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบา แต่จะบอกว่าเบาหวิวเหมือนพวก ตัว 2-3 หมื่นมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันแค่ 3,000 นิดๆ แต่ถ้าถามว่าแลกกับ 3,000 เนี่ยได้ขนาดเนี้ย ผมว่าเกินคุ้มครับ เกินคุ้มจริงๆนะครับ มา เบอร์ 5,000 นะครับ เข้ามา 2 รอบนะครับ รอบ 5.2 ก็เป็นรอบปกตินะครับ รอบปกติทั่วไปนะครับ 5.2 นะครับ แล้วก็รอบเร็วนะครับ ก็จะเป็นรอบ 6.2 นะครับ ก็เลือกให้เข้ากับการใช้งานของเราแล้วกันนะครับ นะแต่ถ้า อยากจะบอกก็รอบ 6.2 นะครับ ตัวนี้นี่มาแรงสุดแล้วนะครับ จะ cast อินทรีจะ jig นะครับ ได้หมดจะตกชะโดตกเก๋านะครับ หรือแข่งสวายนะครับ ตัวเดียวจบไปเลย นะ มาวันนี้ผมก็มารีวิวอัปเดตสินค้าคร่าวๆนะครับ มันเข้ามา 2 เบอร์นะครับ เบอร์ 3,000 แล้วก็เบอร์ 5,000 นะครับ เบอร์ 3,000 มีรอบเดียวนะครับ 5.2 ส่วนเบอร์ 5,000 มี 2 รอบนะครับ 5.2 กับ 6.2 นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมลงเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ วิธีสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวน้องแอดมินก็จะคอยตอบให้นะ โอเค งั้นลากันไปก่อนนะครับ ด่วนนะครับ รอบ 6.2 ผมมาน้อยนะครับ ยังไงรีบเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ